ไทยทีวีสีช่อง3และผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี The Icon Group ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด เต็มใจเสนอยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมการอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับ ยกขย
ยกขย
ง
งพิธีกรดูโอผมเต๋อเชิญยิ้มครับ
ผมโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับ
วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง
ครับ
รายการนี้ออกทางช่องไหนโอเลี้ยง
ทั้งช่อง3ครับทุกวันอาทิตย์เวลา 4:40ครับท่าน
ก่อนที่ท่านจะไปวิ่งออกกำลังกายนะครับดูพวกเราไปก่อนเพราะพวกเราจะไปสรรหาสิ่งดีๆจะไปหาตลาดดีๆจะไปหาสถานที่ดีๆ
นะ ครับ อ่า
มาให้ท่านได้รับรู้
อ่า
ตื่นมาเช้านี้ครับ
อ่า
ยิ้มเข้าไว้สดใสเข้าไว้สุขภาพร่างกายจะได้ดีวันนี้เราจะพาท่านไปชมตลาดที่จังหวัดระยองตลาดอะไรนะครับ
อืม ตลาดสตาร์จังหวัดระยองไปจ่ายกับข้าวว่าแต่เมนูอะไรวะที่จะทำวันนี้
ใช่ครับเรามีแม่ครัวรอเราอยู่แล้วว่าแม่ครัวจะทำอะไรให้เราทานนะครับที่ตลาดสตาร์ระยอง
นี่ ใช่แล้ว ครับผม ครับ
ตามผมมาครับคิดดีทำดีได้ดี
แน่นอน
เดี๋ยวเราจะพาท่านไปกินของดีดีนี่คือรายการ
ยกขยง
ยกขย งเชิญครับ
อันนี้แกงใต้ก็มีนะเนี่ยอาหารใต้ก็มีเนี่ย
อันนี้คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งใช่ไหมนี่เห็นไหมเห็นแล้ว
อันนี้คั่วกลิ้งหมูอันนี้อะไรครับ
นี่ไง ตัวนี้สโต
เนื้อครับ สตอไก่สตอไก่สตอ
อร่อยอร่อย
กอดไทย
ไก่ทอดไก่แซ่บเจแตน
ไก่ซอสเกาหลี
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวัน
ท่านผู้ชมครับมาเจอร้านที่ถูกอกถูกใจของเต๋อเชิญยิ้มอีกแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห
อันนี้ร้านลุงอ้วน
ร้านลุงอ้วนใช่ไหมครับ
อร่อยแซ่บเวอร์เลยเนี่ย
อร่อยใช่ไหมเมื่อกี้ลูกค้าเยอะแต่พอผมเข้ามาปุ๊บทำไมลูกค้าไปไหนหมดแล้วครับ
ลูกค้าเห็นคุณก็หนีแล้วครับผม
ครับผม
<laughs>
ขายทั้งหมดกี่อย่างครับ
โอ้โหเนี่ย
50 บาทอย่างอุ้ยคนละ
เมนูก็ถามคนอื่น
แล้วก็ถามคนอื่น
มีหลายเมนู
ฮะ
อันนี้แกงใต้ก็มีนะเนี่ยอาหารใต้ก็มีเนี่ย
อันนี้คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งใช่ไหมนี่เห็นไหมเห็นแล้ว
อันนี้คั่วกลิ้งหมูอันนี้อะไรครับ
นี่ไง ตอนนี้สโตอร่อยอร่อยไก่ทอดไก่แซ่บเจแตน
เนื้อครับสตอไก่สตอไก่สตอกอดไทยไก่ซอสเกาหลี
เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวัน
ท่านผู้ชมครับมาเจอร้านที่ถูกอกถูกใจของเต๋อเชิญยิ้มอีกแล้วครับ
ครับผม
โอ้โห
อันนี้ร้านลุงอ้วน
ร้านลุงอ้วนใช่ไหมครับ
อร่อยแซ่บเวอร์เลยเนี่ย
อร่อยใช่ไหมเมื่อกี้ลูกค้าเยอะแต่พอผมเข้ามาปุ๊บทำไมลูกค้าไปไหนหมดแล้วครับ
ลูกค้าเห็นคุณก็หนีแล้วครับผม
ครับผม
<laughs>
ขายทั้งหมดกี่อย่างครับ
โอ้โหเนี่ย
50 บาทอย่างอุ้ยคนละ
เมนูก็ถามคนอื่น
แล้วก็ถามคนอื่น
มีหลายเมนู
ฮะ
อันนี้แกงใต้ก็มีนะเนี่ยอาหารใต้ก็มีเนี่ย
อันนี้คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งใช่ไหมนี่เห็นไหมเห็นแล้ว
อันนี้คั่วกลิ้งหมูอันนี้อะไรครับ
นี่ไง อันนี้สโต
เนื้อครับ สตอไก่สตอไก่สตอ
อร่อยอร่อย
อันนี้ต้มยำปลา
ต้มยำปลาช่อน
พี่ปื๊ดชอบอะไรครับเนี่ย เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับร้านนี้อร่อยทุกอย่างยกเว้นของไม่มีในร้านนี้แล้วจะไม่อร่อย
ก็มันไม่มีครับไม่มีให้เรากินด้วยนะครับผม
ครับ อันนี้ผัดบวบใช่ไหมครับ อันไหนขายดีที่สุดในร้านเราเอ้าบอกตรงๆเลย ดีทุกอย่าง
ดีทุกอย่างเพราะมันอร่อย
อะไรนะฮะ อะไรขายดีเหรอ ฮันแน่ตักมาอีกแล้วแสดงใกล้หมดแล้วครับ
คุณเต๋อ พี่ปื๊ดบอกขายหมดทุกวันที่เนี่ยพี่ปื๊ดรับประกันเลย
ขายเหรอ แล้วพี่ปื๊ด
หมด
ขายมาทุกวันเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกทีนึงจะกลับมานะครับกลับมาทำไม
ครับ
จะมาซื้อแกงไก่ไปกินที่โรงแรม
พอแล้ว อันนี้มาล่า
<laughs> มาล่าปิ้งย่างครับโอ้โห
ปิ้งย่าง
คนปิ้งก็รู้อยู่แล้ว
เผ็ดจ้าจี๊ดสะใจ
อร่อยอยู่แล้วอย่างนี้อร่อยแน่นอนครับ
นะ โอ้โห ครับผมนี่มีตั้ง
มาล่าสูตรจีนมีทุกอย่าง
มีไส้หมูไส้อะไรอันนี้คือ
กอดไทย
ไก่ทอดไก่แซ่บเจแตน
ไก่ซอสเกาหลีไก่ซอสสไปซี่
โอ้มีหลายแบบไหนเมนูให้เลือก
นี่ไก่อันนี้ไก่โทษขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ไก่อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ไข่ยัดไส้คอหมูย่างสันคอหมูนั่นเนี่ย สันคอหมูด้วยใช่ป่ะ
สันคอหมูอร่อย
สันคอหมูนี่สันดานครับสันดานนี่เขาสันคอหมู
สันคอหมู
ก็
ขอบคุณครับโอ้โห
โอ้ย เยอะแยะไปหมดเลยคุณเต๋อ
ถ้าเกิดเราไปซื้อร้านนู้นแล้วก็เอาร้านนี้ก็ได้อร่อยอร่อยพอๆกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับอันนี้ขายขนมอะไรคะ
ครับผมครับ ครับ โอ้
ขนมเค้กนะขนมเค้กขายดีไหมครับ ขายดีนะครับตอนนี้คนก็เริ่มคึกคักแล้วหลังจากโควิดเราหายไปเนาะ
ครับ
ขนมเค้กนี้อยู่บูธไหนครับนี่ ล็อกกลางเลยเนาะ
ต้มยำปลาช่อน
ต้มยำปลาช่อนแต่ตอนนี้มาขาย
ก็ขายอะไรน่ะ
ขนมเค้ก
ไหนแล้วปลาช่อนอยู่ไหนอ่ะ
<laughs> เขาไปช่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน
อ๋อไปซ่อนไว้ก่อนไปซ่อน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากโชคดีนะคะ
ขอบคุณนะครับอ๋อมันขายหมดแล้ว
ครับ
ต้มยำขายหมดแล้ว
อันนี้สำเร็จรูปข้าวคลุกกะปิ
ราดไปเลยเนี่ยใครต้องการแบบสำเร็จรูปไป
ราดไปเลย สบายๆนะแล้วก็
ครับผม
แบบโทรสั่งได้เลยใช่ไหมพี่
โทรสั่งก็ได้ด้วยเห็นไหมเนี่ย
พี่ให้เยอะอย่างนี้แสดงว่าไม่เอาเปรียบลูกค้านะพี่นะ ฮะ อ๋อ10 ชุดแถม1ชุด
กล่องเท่าไหร่ครับ40 ไม่แพงไม่แพง
40 10 ไม่แพงไม่แพง
มันนี่กับข้าวโซนนี้กับข้าวเยอะเลย
ใช่ไหม
ครับผมอาหารแล้วแต่ละร้านฝีมือก็ต่างกันไป
ใช่
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบ ของอร่อยทั่วแผ่นดินไทย ยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบ ยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่นสายลากสลายสลบ ยกขยี้สุขีช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
อันนี้เจอแล้วเจอแล้วร้านโปรดของผมเลยสำหรับผู้สูงอายุ
อะไรครับคุณเต๋อ
ร้อนๆนี่ต้มยำใช่ไหมครับ ร้านต้มยำใช่ไหมพี่มียำทุกอย่าง
อืม
มีรวมมิตรทะเลมีกระพงแซลมอนรังไข่ไข่
ฮะ
อ๋อนี่ยำไซมอนก็มีรวมมิตรทะเลยำหมึกกุ้งยำหัวปลายำรังไข่อ่อน
ฮะ อ๋อ
โอ
อย่างนี้
้
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
120 บาทเราแถมน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
อ๋ออ๋อ
แถมน้ำต้มยำด้วยนะครับ
อ๋อน้ำต้มยำดิ
นี่ หัวปลาไซมอนนะครับโอ้ เนี่ยผู้สูงอายุต้องกินพวกนี้
ไซมอนไซมอน
ครับ ปลากินปลา เขาเรียกว่าสายตาดี
สายตาดีครับสายตาจะดีสายตาไม่สั้นสายตาจะดีครับ
ครับผม สายตาดี ฮะ สายตาดีดูสิพ่อค้ายังใส่แว่นเลยเห็นป่ะ
เห็นว่าพ่อค้าขายเองกิน
เอามาไง คือไม่กินเท่าไหร่ไง
ไม่เกี่ยวกันนะครับผม
อ๋อขอให้โชคดีนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณนะครับขอให้ขายดีขายหมดขายหมด
เอาละครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราจะเดินซื้อกับข้าวเดินตลาดสตาร์ไนท์อย่างนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ผมว่า2 ชั่วโมงก็ไม่พอครับเราไปดูแวะร้านที่น่าสนใจไปดูร้านที่น่ากิน
อาหารสำเร็จรูปอาหารต่างๆนี่อร่อยมากครับหรือจะไปปรุงเองหรือจะเป็นเสื้อผ้าของใช้
ครับ ฮะ
gift shop อะไรต่างๆอยู่ที่สตาร์ไนท์เปิดตั้งแต่กี่โมง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มทุกวันนะครับ
4 โมงเย็นถึง4 ทุ่มทุกวันนะครับแต่ตอนนี้เราจะไป
ครับผม ไปไหน
ช็อป
อ๋อ
ตลาดสดสดตลาดสดสด
ไปจ่ายตลาดสดที่
ไปจ่ายตลาดสดที่ตลาดสตาร์
ครับผม
ใช่ไหมครับไป
เรา ครับ
ตามเราไปครับตามเราไปเดี๋ยวว่ามีของสดมีอะไรบ้างนะครับ เชิญครับไป
ไปพี่ปื้นครับเชิญ
4 ขีด 4 ขีดครับ
4 ขีดครับผมนี่เขา อันนั้นไปแล้วขูดไปแล้วเหรอ
ขูดไปแล้วสีเลี้ยงปลาที่ไหนมันจะเป็นสภาพอย่างนี้แหละพ่อคุณ
อ๋อ เอ้าปลานี่ยังไม่ขูดนี่
อันนี้เป็นปลาทะเล
ฮะ
ปลาทะเลอ๋อครับ
อันนี้กินดิบๆอร่อยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ปลาพล่าอร่อยอร่อยครับตัวนี้
ปลา
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง
ทั่วตลาดอร่อยยกขยง
อร่อยยกขย งตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด
ตลาดสตาร์จังหวัดระยองครับผม
เป็นตลาดที่
โอ้โหตลาดสดที่สะอาดและใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยอง
ถูกต้องครับภาคตะวันออกก็ว่าได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เอาละ พี่แอดเมนูที่สองพี่แอดจะทำอะไรให้กับพี่น้องที่มาจาก
หนองโพ
หนองโพสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ราชบุรีครับหนองโพราชบุรี ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับและขอบคุณท่านผู้จัดการ
ครับผม
นะครับว่าที่เจ้าของตลาดก็ว่าได้นะ
<laughs>
วันนี้พี่แอดจะพา
อันนี้เป็นแกงเผ็ดปลาน้ำใสนะคะ
อ๋อ
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดเป็ดปลาน้ำใสเป็นแกง
ปลาน้ำใส
ปลา
ปลาค่ะปลา
นี่เป็นปลาน้ำจืดหรือปลาทะเล
เป็นปลาทะเลค่ะ
ปลาทะเลน้ำใสเหรอ
ปลาทะเล
ปลาทะเลน้ำใส
ฮะ
อ๋อน้ำใสมันเป็นยังไง
เป็นแกงเผ็ดน้ำใสเดี๋ยวลองดูค่ะ
อ๋อเหมือนกับปลาช่อนน้ำใสอะไร
อ๋อน้ำใสไม่ใช่น้ำขุ่น
แล้วก็
อ๋อครับ
พวกนี้เมื่อก่อน
อันนี้
ครับประมาณนั้น
เป็นเนื้อปลาขูดที่เราเอามาโขลกมาตำเป็นเหนียว
อ๋อครับ
อ๋อครับ
เหนียวปั้นเป็นลูก
เหมือนกับทอดมัน
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
ปั้นเป็นลูกเล็ก
อ๋อ
แล้วก็เอามาแกงให้เป็นน้ำใสพี่แอดครับเดี๋ยวไป
จ้ะเอามาแกงค่ะ ซื้อปลานะ
ดู
ซื้อ
คะ
ปลา
วัตถุดิบป่ะในการทำ ปลาช่อน
เชิญครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่
เอา4 ขีด
อ่า
ยกกัน
จ้า
อืม
สี่ขีดสี่ขีด อันนี้ปลาที่เขาขูดไปแล้ว
เขาบอก นี่เขาบอกว่าแม่ค้าตลาดสตาร์เนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนนะยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มหวานก่อนจะยิ้มยิ้ม
จ้ะ
โอ้โห
ยิ้มเป็นเต๋อเชิญยิ้มก่อนเร็ว
จ้า
สี่ขีดสี่ขีดครับ
สี่ขีดครับผมนี่เขา อันนั้นไปแล้วขูดไปแล้วเหรอ
ขูดไปแล้วสิเลี้ยงปลาที่ไหนมันจะเป็นสภาพอย่างนี้แหละเพราะคุณ
อ๋อ เอ้าปลานี่ยังไม่ขูดนี่
อันนี้เป็นปลาทะเล
ฮะ
ปลาทะเลอ๋อครับ
อันนี้กินดิบๆอร่อยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำปลาพล่า
ปลาพล่าอร่อยอร่อยครับตัวนี้ครับ
ทำปลาพล่า
ไม่เคยกิน
อ่าฮะ
ไม่เคยกินของดิบ
อืม กินแต่หมากใช่ไหม
ครับผมกินหมากหมาแล้วกินเมามาใส่เลยครับโอเค
ครับ
อ่ะสี่ขีดนะครับเดี๋ยว
ครับผม ขอบคุณมากนะคะแต่โอกาสหน้ามาแวะอุดหนุนกันใหม่นะคะอ๋อไปด้วยกัน
ครับ โอ้ยมาด้วยกันนี่โอ้โหเราจะไปอยู่กันมาล่างแล้วเหรอครับผม
ขอบคุณชาวหนองโพมากนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้
พี่แอนครับเราได้ปลาเสร็จสรรพเรียบร้อยเครื่องปรุงมันมีอะไรอีกบ้างครับ
เครื่องปรุงก็เหลือส่วนประกอบคือ
อืม
ผักค่ะมะเขือกลม
อ่ะ
ผักกับมะเขือ
ครับครับ
พี่ใช้ร้านไหนประจำ
อืม
แล้วแต่
แล้วแต่ไหนมีก็เอา
เดี๋ยวเปลี่ยนร้าน
อ๋อเปลี่ยนร้านก็ได้
จ้ะแล้วแต่เราจะอุดหนุนได้กันทั้งตลาด
อ๋อครับ
ใช่ใช่น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะเขาไปทานข้าวที่ร้านเราเราก็ไปอุดหนุนเขาอย่างนี้ครับ
จ้ะ จ้ะใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ที่เหมือนกับหนองโพครับ ตอนนี้หนองโพเราเนี่ยคืนกำไรให้กับสังคมใช่ไหมครับโรงเรียนไหนที่ยากจนโรงเรียนไหนที่ลำบากลำบนอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะไปมอบทุนการศึกษาหรือมอบเวลาหนาวก็
อืม อืม
เครื่องกันหนาวให้อย่างนี้ใช่ไหมครับนี่คือหนองโพนี่คือนมหนองโพนมโคแท้
ค่ะฮัลโหล
100%
ครับ
ครับ นะร้านไหนดีครับ
ขอร้านนี้ค่ะ
ร้านนี้เลยนะครับนี่
นี่อันนี้
อะไร อะไร
ที่ทำให้ตลาด ตื่นเต้นมากคือปลาร้า
เรือ โอ้ปลาร้าปลาร้า
น้ำปลาร้าที่นี่ก็มีจำหน่ายใช่ไหมครับ
ครับมีหลายยี่ห้อครับน้ำปลาร้า
ท่านครับ น้ำปลาร้าที่นี่ก็มีจำหน่ายเนาะมีครบทุกอย่างเลยเนาะมันมีหลายยี่ห้อเราปิดไว้ก่อนครับเราไม่บอกว่านี่คือน้ำยี่ห้อ ครับ มีอะไรอีกครับ
ครับ สวัสดีครับ จะซื้อผักนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่มา
เจ๊เอาผักใหม่นะเจ๊
ชื่ออะไรนะครับ เจ๊สาว
เจ๊สาวเอามะเขือ
แสด งไม่เคยแก่
สาวอย่างเดียวตะกร้ามา
ครับ
หยิบใส่ไป
ขายดีไหมครับพี่สาวครับ ขายดีนะครับครับผมฮะ
อ้าวอันไหนอีกครับ
เห็นพี่แอดบอกตลาด ร้านนี้ผักสดดีอร่อย
ผักก็จะสดทั้งนั้นเลยนะฮะ
ครับ
ปิก็มา
ฮะ โอเลี้ยงเคยมาระยองบ่อยไหม
เคยมาระยองครับ
เคยอยู่ระยองด้วย
เคยอยู่ระยองโอ้อยู่นานช่วงนั้นนาน
เหรอ มาทำอะไรครับ
อยู่ที่
เดี๋ยวมาหาเจนะ
มาทำอะไร
เปิดร้านอาหารครับ
เปิดร้านอาหารชื่อร้าน
ครับกับหลวงพี่หม่อมเหยินครับ
อ๋อเมื่อก่อนนี่นะ
<laughs> เมื่อก่อนอยู่กับหลวงพี่หม่อมเหยินสตาร์นี่ก็มาบ่อย
มาทำอะไร
ก็นี่แหละครับ
มาขโมยของเขาแล้วก็ไปที่ละ
ครับมาโอ้ยมางานเวลามีงานแถวนี้บริเวณนี้ครับแต่ตรงตาแต่ตลาดนี่ยังไม่เคยเข้ามา
ระยอง ระยองนี่เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก
ค่ะ
น่าอยู่มากครับ
อันนี้
เอาละครับพี่แอดครับพี่แอดได้ของครบแล้วใช่ไหมครับพี่
ครบแล้วค่ะ
พร้อมแล้วที่จะไปทำอาหารให้พวกเราได้รับชิมกันใช่ไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับมาระยองมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวภูเขามาไหว้หลวงปู่ทิมมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมด้วยครับ signature อีกอันหนึ่งคือตลาดสตาร์จังหวัด
ระยอง
ระยองใช่ไหมครับ
ระยอง
ตลาดสดสตาร์มีทุกอย่างผักสดผลไม้นะโอ้โหของกินก็มากมายฮะเนื้อก็มือเนื้อสด
เนี่ย เนื้อกับเนื้อสด
อาหารสำเร็จรูปก็มีนะเขาจะมีล็อกอาหารสำเร็จรูปอีกโซนหนึ่ง
อะไรนะ อ๋ออีกโซนหนึ่ง
ครับผมครับ
คุณไปดูมายัง
ไปดูมาแล้วอาหารสำเร็จจะมีข้าวแกงมีข้าวแกงใต้แกงป่าอะไรพวกมีหมด
เหรอ
ก๋วยเตี๋ยวนี่มีอีกโซนหนึ่งก็อยู่โซนหนึ่ง
อ๋อเมื่อกี้ผมก็ไปดูผลไม้ตลาดผลไม้มาแล้วคุณโอเลี้ยงครับแผงผลไม้สุดยอดมาก
ครับ
ทำไมถึงผมไม่ซื้อมาฝากคุณรู้เปล่า
ทำไมครับ
มันกำลังออกดอกครับ
อ๋อโอ้กำลังออกโอ้
ไปพี่แอดพาผมไปเถอะฮะ
อันนี้สุกแล้วเหรอครับเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
หลังจากปรุงเสร็จแล้วก็นี่ก็มาชิมกันนะฮะมา นี่
แกง
แกงปลาปลาน้ำใสแน่ เดี๋ยวจะชิมขโมงโฉงเฉงนี่มา
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ชิมขโมงโฉงเฉงมาแล้ว
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหม่แอป Big C Plus คูปองเด็ดโดนใจทุกวันถึง 31 ธันวาคมนี้ โหลดเลย
กลับมาแล้วครับทุกท่านครับหลังจากที่เราไปเดินจ่ายตลาดนะครับช่วงนี้เป็นช่วง
ชิมขโมงโฉงเฉง
โดยฝีมือของ
ของพี่แอดครับนี่เชฟหรือแม่ครัวกุ๊กชุด ระดับหนึ่ง
ครับผมพี่แอดครับ
ฮะ
ช่วงนี้จะทำอะไรให้พวกเราได้ชิมได้ทานครับ
อันนี้ เป็นแกงเผ็ดปลาน้ำใสค่ะ
แกงเผ็ดปลาน้ำใสที่เราไปซื้อที่ร้านนั้นมานะฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อที่ว่าสูตรไม่เหมือนใครมันมีอะไรเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับพี่
เผ็ดปลา
อันนี้ก็มี
แอดครับ
มะเขือกับพริกนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็เนื้อปลาที่เราเอามาต้มก่อน
เนื้อปลาเนี่ยมันต้องเป็นปลาอะไรครับปลาก็ได้
อ๋อ
อันนี้เป็นปลาสกุลค่ะใช้ปลาสกุล
อ๋อครับผมครับ
เป็นปลาน้ำเค็ม
อย่างน้ำเค็มปลาสกุล
ปลาน้ำเค็มนะ
และนี่ครับกะเพราใบ
อันนี้ใบกะเพราค่ะ
ครับผม
กะเพราโอ้
อันนี้น้ำพริกแกง
คนไทยเรานี่ขาดใบกะเพราไม่ได้
ขาดไม่ได้
ใช่ค่ะ
จริงนะฮะ
อันนี้
ก็หอมหอมด้วยตัวนี้
หอม
หอม
อันนี้อะไรครับพ
อันนี้น้ำพริกแกงค่ะน้ำพริกแกง
ริกแกงครับครับผม
ร้านพี่แอดตั้งอยู่ตรงไหนนะครับพี่ครับ
อยู่โซนอาหารสำเร็จรูปค่ะร้านน้อง
อ๋อสำเร็จรูป
ชื่อร้านน้องแพรค่ะ
อ๋อโซนอาหารสำเร็จรูปร้านน้องแพรอยู่ตรงตลาดสตาร์นะพี่นะ
น้องแพร ครับผมครับ
โอ้ครับผมครับผมพี่แอดทำไปเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ VIP แป๊บนึงนะครับเชิญครับ
เชิญนะครับ ทำให้เรียบ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
จาก หนองโพ นมโคแท้ 100%
ครับ
จากราชบุรีครับ
จ้ะ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนางรุ่งรัศมีมีบำรุงนะคะ เป็นคณะกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพค่ะ
อ๋อ
สีจางช้อยเกลือนะคะ
ครับ
รองประธานสหกรณ์นะคะ
อ๋อท่านรองประธานสหกรณ์เหมือนกันใช่ไหมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะชิมด้วยกัน แล้วมีอะไรมาฝากพี่น้องชาวระยองบ้างครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์หนองโพ ซึ่งหนองโพนั้นเรามีหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นนม UST
ครับ
มีหลายรสชาติ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ
แล้ว
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของรสกาแฟ
มีอะไรอีกครับ
นะคะ อันนี้จะเป็นรสหวานค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรสจืด
จืด
และสำหรับสีขาวนี้นะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะ จะเป็นนมหนองโพพ่องมันเนย
เดี๋ยว
ก็ช่วยกันอุดหนุนนะคะเพื่อช่วยเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม
ใช่
ครับ
อาชีพที่พระราชทานของในหลวงเรา
ใช่ครับผมครับ
อ้าวทางนี้สุกหรือยัง
เนี่ยไปแล้วเนี่ยปรุงเครื่องปรุงใส่ไปแล้วเรียบร้อยไม่เกลือน้ำปลาเนี่ยแล้วก็รสดีใส่เข้าไปแล้ว
<laughs> พี่แอดครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูขอโทษครับ <laughs> ขอโทษจริง ๆ คุยกับพี่เขาอยู่อยากจะทราบว่าใส่อะไรก่อนใส่อะไรหลังครับพี่แอดครับ
โอ้ อะไรก่อน
ใส่ปลาก่อนค่ะ
ใส่ปลาใช่ไหมเมื่อกี้
แกงเสร็จแล้วเราใส่ปลา
อ๋อ
พริกแกงใส่ไป
จ้ะแล้ว
ตามด้วยปลา
แล้วตามด้วยผักมะเขือผักมะเขือพวงนะมะเขือนะคะ
มะเขือ
แล้วก็จบได้ใบกะเพรา
อ๋อใบกะเพรา
อ๋อมันก็ไม่ยากนะพี่นะ
ไม่ยากค่ะ
มันไม่ยากแต่มันอยู่ที่ฝีมือของพี่แอดอยู่แล้วว่าจะใส่
อะไร
น้ำตาลเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
จะใส่ผงชูรสเท่าไหร่ใช่ไหมครับ จะใส่เกลือเท่าไหร่น้ำปลาเท่าไหร่อย่างนี้อ่ะเดี๋ยวรอชิมกัน
น้ำต้องให้เดือดเดือดแล้วก็ค่อยใส่ปลาลงไปใช่ไหมให้เดือดก่อนไม่อย่าเพิ่งใส่ทีเดียว
ใช่ครับต้องให้น้ำเดือดมันจะไม่คาว
ครับ นี่ครับ
ใบกะเพรานี้มันก็แก้คาวได้ใช่ไหมครับพี่แอด
ใช่ค่ะ
หอมด้วยครับ
มันเป็นยาด้วยนะว่ากะเพราเนี่ยใครเป็นหืดเป็นหอบนะ
เหรอ
ใช่
โอ้โหเนี่ยขอกินทั้งสองถ้วยครับ
ไม่ใช่คือถ้าทำแกงอย่างนี้มันจะไม่มี
เหรอ
ฤทธิ์
อ๋อต้องกิน
ต้องใบกะเพราไม่ต้องไปกินต้นไม่ต้องไปกิน
อ๋อเอากินแล้ว
กินรากมันครับ
เหรอ
รากมันต้มน้ำ
จริงป่ะ
ครับผมที่ผมเคยได้ยินปู่ย่าตายายว่ามา
เออดีดีดี
คือหอบอย่างเพื่อนน่ะลองไปต้มดู
เดี๋ยวจะลองกินดู
แต่อย่าใส่ใบกระท่อมนะครับ
อันนี้สุกแล้วเหรอครับเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
หลังจากปรุงเสร็จแล้วก็นี่ก็มาชิมกันนะฮะมานี่
แกง
แกงปลาปลาน้ำใส
น้ำใส
แน่เดี๋ยวจะชิมขมงโฉงเฉงนี่มา
ขอบคุณมากครับ
ขมงโฉงเฉงมาแล้วอ่ะใส่ถ้วยเล็กๆมาให้หน่อยอ้าวมา
รสชาติยังไม่ชิมนะ
หอมค่ะ
แต่เห็นเขาทำสะอาดแล้วมันก็ชวนกินใช่ไหมครับ
หอม
อาหารนี่
น่ากินมาก
อาหารนี่ต้องติดสะอาดนิดๆ
เอาถ้วยเล็กไปคุณอ่ะถ้วยเล็กไป
ได้ค่ะ
ถ้วยเล็กไป ช้อนนะครับ ขอช้อนด้วยนะครับ ช้อนหมดแล้วครับพี่แอดครับช้อนอยู่ไหนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าว ไปนี่ครับมา
ได้ค่ะ
ช้อนยาวได้เลยครับ เชิญนะชิมด้วยกันเลย
โทษครับ
นี่เอานี่ก็ได้มา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวชิมพร้อมกัน
ครับเดี๋ยวชิมพร้อมกันเลยครับ
พี่
กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะแต่ขอชิมก่อนนะคะ
น่ารับประทาน ครับ อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ เยี่ยม
ลองทานเนื้อปลาดูพี่แอดเขานำเสนอมากพี่อางครับลองทานเนื้อปลาดูครับ เป็นเนื้อปลาอะไรนะครับพี่แอดครับ
เนื้อปลาสกุลค่ะ
เนื้อปลาสกุล
ปลาสกุล
ปลาสกุล
ปลาน้ำใส
ปลามีสกุล
ครับผม
ไม่ใช่เหมือนคนบางคนที่ไม่มีสกุล
ครับผมคนอย่างคนแล้วคนตะตุนครับผม
โอเคเลยค่ะ
โอเคเลยไหมครับ
ไม่คาวอร่อยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหอร่อยครับ อย่างนี้ต้องบอกว่าอร่อย
อ๋ออร่อยครับ พี่แอดครับสูตรนี้ผมเอาไปใช้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวหลังไมค์ผมจะขอสูตรพี่แอดไปเพราะว่าผมชอบกินแกงนี้มากนะครับ
ผมเอาสูตรได้เอากางเกงด้วยนะครับสูตรแล้วก็รองเท้าครบเซตเลยนะ
พี่แอดครับขออนุญาตครับถ้าอยากกินของอร่อยอร่อยร้อนๆอย่างนี้
อาหารสำอาหารหมูขึ้นพร้อมเสร็จประมาณ 5:30ค่ะ
ตี 5:30เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ตี 5:30เสร็จ
แล้วก็มาลงหม้อมา
อันนี้ตี 5พร้อมให้ลูกค้าซื้อแล้วค่ะ แล้วก็
มาซื้อใส่บาตรก็ได้
ได้ค่ะได้
ใช่ไหมครับมาซื้อใส่บาตร
มีหลากหลายนะคะมีประมาณ 18 เมนูที่เรา
ดี
18 เมนูที่เรา
ครับครับคุณโอเลี้ยงครับ
ให้พระได้ฉันร้อนๆหน่อย
ใช่ครับ
แกงป่าได้ทำถวายเลย
ครับฉันร้อนไม่ได้ครับกว่าจะถึงวัดก็3 กิโลครับผมเย็นหมดแล้วครับแต่ถวายเพื่อได้บุญก็แล้วกันนะครับนักเรียนหรือว่าจะเป็นคนงานโรงงานอะไรต่างๆมาแวะซื้อเป็นข้าวถุงแกงถุงได้ที่ร้านเรานะครับเปิดตั้งแต่ตี 5ร้านอยู่ตรงตลาด
เดอะสตาร์ค่ะ
เดอะสตาร์
อาหารสำเร็จรูป
โซนอาหารสำเร็จรูปครับผมพี่แอดวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทางหนองโพนมโค 100% อยู่ที่อำเภอ
หนองโพจังหวัด
ราชบุรีนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้รายการยกโขยงขออนุญาตลาไปก่อนครับอย่าจนและก็อย่าเจ็บจงเป็นคนเหนือดวงตลอดผมขออนุญาตไปใส่บาตรก่อนครับสวัสดีครับ
ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปยกขยี้ตี 4:40